เลยมีความเชื่อ เชื่อมากคือ รู้ว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดเวลามันเป็นสิ่งที่ผิด และก็รู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อน่ะมันเป็นแค่สิ่งที่ล่อลวงและก็เป็นมารซาตานทั้งสิ้น มันไม่ใช่ความจริง แต่สิ่งที่ความจริงก็คือความจริงทุกอย่างก็คือสิ่งที่ประเสริฐและก็เป็นสิ่งที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ต่อชีวิตเราก็คือเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คือได้รู้ว่าพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานต่อเราขนาดไหน แต่ศาสนาพุทธคือองค์องค์พระพุทธเจ้าคือพระพุทธเอ่อที่ว่าเหมือนกับว่าล่อลวงให้เราไปเชื่อในสิ่งที่ผิด แล้วก็ภูมิใจที่ได้มายืนจุดนี้ พระเยซูคริสต์คือหนึ่งเดียว และเป็นเจ้าชีวิตของข้าพระองค์ นี่คือสิ่งที่เหมือนว่าตัวข้าพระองค์นี้สำนึก สำนึกในบุญคุณบุคคลหนึ่งที่ซึ่งมีพระคุณต่อเรา โดยที่เราไม่ได้รับรู้อะไรเลยตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมา เชื่อในสิ่งที่ไม่ได้มีพระคุณต่อเราเลย
ไม่อะไรนะ
คือตั้งแต่หนูเชื่อ เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์มาตั้งแต่วันหลังจากวันเข้าค่าย ก็จิตใจมันก็เบาขึ้น และก็ปลงมากขึ้น และก็ตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ในที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่หลอกลวง และก็เป็นสิ่งที่ไม่จริง คือสิ่งที่จริงก็คือเราได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราได้รู้บุญคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ท่านได้มอบชีวิตได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราตลอดเวลาที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิต แล้วก็ได้ดีใจที่รู้จักกับพี่ๆทุกคน ต่างกับแต่ก่อนนี้เข้าวัด เข้าวัดกับเข้าโบสถ์มันต่างกันตรงนึงคือ หนูจะเล่าให้ฟังก็คือการที่เราเข้าวัดเข้าโบสถ์นี่ความรู้สึกจะต่าง ชาวบ้านก็อย่างว่าแหละ ความคิดเขาก็เชื่อ เชื่อแล้วก็ปักหลักในจุดนั้น แล้วก็ไม่รู้จักว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง ก็มีแต่สิ่งที่งมงาย ไม่รู้จักความรัก คำว่าความรักมันจะอยู่ในโบสถ์ แต่ว่าสิ่งที่งมงายจะอยู่ในวัด
อาเมน
หนูเชื่อ เชื่อหลังจากที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ หนูจะแยกแยะออกได้ทันที คือไปวัดนี่จะคนโน้นเข้าไปแต่งตัวอย่างนั้นงี้นินทากันอย่างนั้นงี้ นี่คือสิ่งที่หนูมีข้อเปรียบเทียบกับที่กับสถานที่ และก็กับสิ่งที่เรานับถือ นั่นคือ ก็ ก็พูดกับองค์พระเยซูคริสต์อยู่ ว่าว่าข้าพระองค์ขอโทษ ที่ข้าพระองค์หลงผิดไป แต่ว่าบัดนี้ ข้าคือบุตรขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่กลับ หวนขึ้นมา เชื่อในพระองค์ที่พระองค์ต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อข้าพระองค์มาสักขนาดไหน แต่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้เลย จนมาถึงวันนี้ก็ได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพระองค์ขอยกองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหนึ่งเดียวในชีวิต และข้าพระองค์ขอสัญญา ต่อพี่น้อง ต่อความรักของพระองค์ ข้าเปรียบข้าเปรียบตัวเองเหมือนความรักของพระองค์ และก็ข้าก็เชื่อในวางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เมื่อวาน มันก็เหมือน มารซาตานไม่ต่าง เขามา อธิบายเรื่องของพระเยโฮวาหรืออะไรไม่รู้อยู่ที่ลานเขามาทุกอาทิตย์ แล้วเขามาก็ต้องถามหาหนูแต่อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนนู่นก็หนูก็
อืม
ยุ่งทำกับข้าวอยู่ก็เลยเขาก็เลยไม่ได้เทศนา พอมาถึงอาทิตย์นี้หนูก็ ขอมีโอกาส ให้ได้พูดกับเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ถูก
อืม
หนูก็ได้ประกาศถึงหนูยังไม่ได้รับบัพติศมา แต่หนูถือว่าหนูเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว
อาเมน
หนูก็เลยพูดให้เขาว่า สิ่งที่ท่านเชื่อ ก็ไม่รู้ คุณคงจะเชื่อในสิ่งที่ผิดแต่สิ่งที่ฉันเชื่อฉันจะบอกว่าฉันไปโบสถ์ทุกอาทิตย์หนูก็พูดให้เขาฟัง ฉันไปโบสถ์ทุกอาทิตย์สิ่งที่ฉันเชื่อมันจะไม่เป็นสิ่งที่เชื่อถึงไม่ไม่เป็นสิ่งที่จริงสำหรับคุณ แต่ฉันเชื่อว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าก่อนที่คุณจะไปถึงพระเจ้าได้คุณต้องผ่านพระบุตรของพระองค์ก่อน
อาเมน
หนูก็บอกกับเขาอย่างนี้ คุณเชื่อในพระพระเจ้าเลย มันเป็นสิ่งที่ ลำบากสำหรับพระเจ้า และก็เหนื่อยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ถ้าท่านจะไปถึงพระเจ้าได้คุณต้องผ่านพระเยซูคริสต์เจ้า ใน ยอห์น ได้กล่าวว่า ใครที่ไม่เชื่อในเรา
เชื่อได้อย่างไร
เดี๋ยวก็อ่านอ่านขออ่านแล้วกัน มันก็เป็นสิ่งที่บังเอิญที่หนูไปอ่านเจอโดยที่ไม่มีใครบอก เมื่อวาน เขาก็อึ้งนะคะ ว่าหนูพูดออกมาได้ไหมได้ไง คุณคุณพรุ่งนี้ฉันก็รับบัพติศมาแล้วเหมือนกัน ถ้าคุณเชื่อเชื่อพระเจ้าแล้ว ถ้าคุณเชื่อพระเจ้า แต่ฉันเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์หนูก็อธิบายให้เขาได้เข้าใจ เขาก็เออ เปิดคัมภีร์ไปไม่ได้เลย <laughs> ไม่รู้จะสอนมันบทไหน เพราะว่ามันเข้าใจแบบนี้อย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าถ้าคุณจะรับบัพติศมานะคุณรู้เหรอว่าการรับบัพติศมาเป็นยังไง และคุณรู้เหรอ
อือฮึ อือฮึ
ว่าพระเยซูพระเยซูคริสต์เป็นยังไง
อือฮึ
เขาก็ถาม <coughs> หนูก็ตอบเขา หนูก็ว่าการรับบัพติศมาน่ะเหรอ หนูก็จะได้ประกาศให้คุณรู้ว่าหนูเป็นบุตรของพระเยซูคริสต์แล้ว นี่คือการที่หนูจะรับบัพติศมา ประกาศให้แก่ทุกคนรู้ว่าหนูเป็นบุตรของพระเยซูคริสต์แล้ว
อาเมน
คุณเข้าใจอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณจะคุณน่าจะมีพระเจ้าแต่องค์เดียวนะ คุณไม่น่าจะมีสิ่งอื่น แล้วหนูหนูก็เลยย้อนกลับเขาว่า ถ้าคุณจะไปหาพระเจ้าได้น่ะ คุณจะเข้าไปหาพระเจ้าโดยตรงเลยเหรอ ใช่ คือหนูก็บอกเขาว่า คุณไม่อ่านในคัมภีร์เหรอ หนูบอกว่าอย่างนี้ หนูไม่ คุณไม่อ่านในคัมภีร์เหรอ เขาก็บอกว่า เขาก็ไม่พูดนะ เขาก็นิ่ง เขาก็หันหน้ามองกัน พูดภาษาเขานั่นแหละ พูดภาษาไทยกับหนูเลยหันหน้าไปมองกัน แล้วกูจะประมาณว่าจะสอนมันไปยังไงดีว่ามันเชื่อ มันแยกมาอย่างนี้อย่างนี้ มันก็พูดกันนี่นะ <laughs> หนูก็เลย เออ ก็ช่างเขานะคะ แต่ว่าถือซะว่าเขาก็ ก็อยาก ก็อยากอธิบายให้เขาถึงเขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ แต่ก็อยากจะให้เขารู้ว่า การที่เรามีทุกวันนี้ก็พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านทนทุกข์ทรมานต่อเรา
อาเมน
ไม่ใช่ว่าถ้าคุณเชื่อในจุดนั้นเลย คุณก็ไม่รู้บุญคุณคน ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่หนูเชื่อก็ ในยอห์น ยอห์นฉบับที่สอง บท
ที่สอง
ข้อที่เจ็ด
ยอห์นบทที่สองข้อที่เจ็ด
ขอช่วยอ่านหน่อยนะคะ
เร็วๆเปิดเร็ว
พระเยซูต่างแล้วว่า
ๆยอห์นบทที่สองข้อที่เจ็ด
สองยอห์น
เฮ้ยหยอดดีๆ
ข้อที่เจ็ด
สองยอห์น
ยอห์นบทที่
สอง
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 สองยอห์น
สองยอห์นบทที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
บทที่หนึ่งใช่ไหม
อืมไม่มีอยู่
อ๋อ
มีหนึ่งยอห์นสองยอห์น
มีอยู่แค่นี้มีนิดนึง
สองยอห์นข้อที่เจ็ด
ยอห์นบทที่เท่าไหร่นะครับ
สองยอห์น
สองยอห์น
สองยอห์นนะครับ
ข้อที่
ในหน้า
สอง
เจ็ด
สามร้อยแปดสิบสามค่ะ
ยอห์น
สองยอห์นบทที่เท่าไหร่